เราก็จะมารีวิวของเล่นที่พี่สั่งให้นะครับ เรามาดูอันนี้ผมแกะไว้แล้ว ผมเอามาใส่กล่องเหมือนเดิมผมไม่ได้ทิ้งกล่องครับ เราก็จะมาดูข้างหลังนะครับ จะเป็นชื่อตัวนี้นะครับ สามารถ search หาแล้วก็สั่งซื้อตามได้นะครับ ลูกเล่นเขาก็จะมีให้กดข้างหลังแล้วก็จะมีไพโรแรปเตอร์กับเวโรซีแรปเตอร์ น่าน่าจะภาคที่น่าจะภาคสามนะครับทุกคน โอเค เราไปดูตัว figure กันเลยนะครับ อืม ดึงเลยอ๋อนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบลูกเล่นแบบนี้นะครับ นี่ อืม ก็กดหลังเลยจะไม่มีเสียงนะครับ แต่สาคู่คนดูสิ อันนี้สีเขียวใช่ไหม แต่กดหลังปุ๊บจะเป็นสีแดงเลยนะครับ ลูกเล่นมันก็มีเท่านี้นะครับ สามารถขยับได้ตามของแมทเทลเลยนะครับ นี่นะครับก็อ้าปากได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูสแกนครับ สแกนก็อยู่ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ เอาไปสแกนก็ได้นะครับ อืม เอาไปสแกนได้นะครับ บันทึกวันบันทึกภาพไว้เลยนะครับ โอเค ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย